คือตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ ทุกจังหวัดดำเนินการลงทะเบียนลูกหนี้ นอกระบบเพื่อแก้ไขปัญหานะครับวันนี้ของจังหวัดระยองซึ่งลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้ จังหวัดระยองมีผู้ลงทะเบียนไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 1,400 กว่ารายเศษจำเป็นเจ้าหนี้ประมาณ 1,000 กับ 9 ราย ยอดวงเงินประมาณ 83 ล้านบาทเศษ วันนี้จังหวัดระยองได้ให้ทางอำเภอและหน่วยงานเกี่ยวข้องดำเนินการไกล่เกลี่ยไปแล้วสำเร็จประมาณ 5 ราย แล้วดำเนินการต่อเนื่องให้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 แต่การดำเนินการได้สำเร็จนะก็ต้องมีความร่วมมือระหว่างฝ่ายเจ้าหนี้และฝ่ายลูกหนี้ด้วยครับ
เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ค่ะ
เบื้องต้นคือหนึ่งบางทีเชิญเจ้าหนี้มาแล้วเจ้าหนี้ไม่ยอมมานะครับการไกล่เกลี่ยต้องมีความร่วมมือทั้งสองฝ่ายถ้ากรณี ลูกหนี้มาฝ่ายเดียวเจ้าหนี้ไม่มาก็ไม่ได้เราก็ต้องเชิญซ้ำแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเจรจาไปช่วย ชักจูงมาในส่วนที่หาพบกันครึ่งทางหาทางออกให้ทั้งสองฝ่ายครับ
ไม่มานี่ถือว่าทางจังหวัดอ่อนแอป่ะครับ
อันนี้มันเป็นสิทธิส่วนคือกรณีอย่างเนี้ยมันมีหลายประเภทจะระบุเป็นอันเดียวเลยยังไม่ได้เพราะว่าการกรณีลูกหนี้นอกระบบเนี่ยมีหลายประเภท เราต้องดูเป็นเคสเคสไปดูกรณีเหตุผลแต่ละเหตุผลไปครับ
คิดว่าจะใช้เวลาสำเร็จ เป็นระยะยังไงครับ
ทีนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 เราจะได้ยอดสรุปนี้เราตั้งเป้าอย่างน้อยต้องเกินครึ่งช่วยเคลียร์ลูกหนี้ให้สำเร็จครับ
8สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง 9สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยอง 10สำนักงานจัดหางาน
ชัย ท่านกำธรวี ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยองทุกท่านพ.ศ. 2567 ครั้งที่หนึ่งในวันนี้เป็นนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรี ที่อยู่ระหว่างกำลังพัฒนาจะมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างสูง มันบวกกับสังคมวัฒนธรรมของเรา อันนี้ของจังหวัดระยองเราเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สังคมเมืองพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจเวลาเกิดเหตุขึ้นกรณีที่มูลค่าทรัพย์สินไม่เยอะต่างๆเนี่ยก็จะมีพนักงานสอบสวนที่ทำเจ้าที่ตำรวจได้ดำเนินการอยู่ส่วนกระบวนการไกล่เกลี่ยหลายอย่างมีท่านอัยการ ทางศาลมีกระบวนการโดย
การเริ่มต้นอย่างเป็นทางการค่ะ Kick Off กับกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ทั่วทั้งประเทศพร้อมๆกันนะคะที่ได้มีโอกาสชำระหนี้เท่านั้นแต่เราจะได้เปิดโอกาสให้เจ้าหนี้ได้มาพูดคุย และก็เปิดโอกาสให้ประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้สามารถเดินตามบูธได้เลยนะคะเพื่อรับคำแนะนำทั้งเรื่อง
เดินเดินเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว
ค่ะและ ในอำเภอต่อไปนะคะ
อำเภอไม่มีอะไรบ้างท่าน
อำเภอต่อไปค่ะอำเภอบ้านค่ายค่ะ
อำเภอตรงไหนบ้านค่ายไหนมีฝ่ายปกครองเลย
นะคะวันนี้ท่าน นายอำเภอบ้านค่ายก็เดินทางมานะคะร่วมด้วยนะคะ
เจอท่านก่อนเลยครับ มีเรื่องผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับปลัดอำเภอก็เลย
เป็น ขวัญและกำลังใจในแต่ละบูธด้วยนะคะ
ไม่ได้มาครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีพี่ๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไปเลือก
เขียนได้ประมาณกี่รายแล้ว เบื้องต้น
น่าจะยกได้ 8 ราย
ปลวกแดงส่วนใหญ่เป็นพวกมีโรงงานหรือพวกเกษตรกร
นะคะหลังจากอำเภอปลวกแดงเป็นอำเภอนิคมพัฒนาค่ะ
วันนี้ผมไปสมัครเป็น ใครอยู่ปลวกแดงผมขอมาเป็นลูกหนี้หน่อย ขอยืมนิคมพัฒนาเดี๋ยวผมขอกู้หน่อยได้ไหม จะได้เดี๋ยวไกล่เกลี่ย
สุภาพนะคะก็นำทีมท่าน เจ้าหน้าที่รวมถึงท่านบ้านฉางนะคะโดยการท่านนายอำเภอบ้านฉางท่านกิติพงศ์อุรวัฒน์วันนี้มาพร้อมทีมงานนะคะ มากมายเลยทีเดียวค่ะวันนี้
ธกสน่ะ
เราช่วยชาวบ้านนะครับ
ไม่มีเงินแบงก์ออมสินยังมีนะธกสไม่มีได้ไง
อย่าพูดดังนะอย่าพูดดังนะ
ยังไม่ปิดรอบ
มีเหมือนกัน
ร้อยละ 1ต่อเดือน
ผู้ช่วย ท่านสปกจังหวัดปตจจังหวัดพรุ่งนี้ที่ซ้อมสปก นี่
เป็นผู้ทัก แต่ทุกวัน ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะออกงานดีกว่า กรณีตกเป็นเหยื่อไม่ได้ตกเป็นเหยื่อเป็นจำเลยหรือเป็นผู้ต้องหาเนี่ยครับ คือถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็บัตรเจ้าหน้าที่ ที่ว่าจะต้องเบิกจ่ายแล้วก็จะมีใบอยู่ตัวหนึ่งต้องให้กำนันเซ็นรับรอง
ลน
หล่นตอนถ่ายพอดีเลยพี่นะพอดีเลย
อันนี้ตัดออกนะพี่ตุ๊กตัดออก
โต๊ะตัดออก อันนี้พอดีไม่ได้แต่มันไม่ได้หกอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวรอเข้ามา
1 2 3 4เดี๋ยวเราโครงการมาได้ก่อนพี่เป็นเอเจนต์หาลูกหนี้
ไปให้เจ้าหนี้ แต่ต้องเป็นลูกหนี้แบบว่าตั้งใจประกอบอาชีพ